คอร์ส Your Goal Design Life นะครับ ผมจ้าทิตครับ ปัจจุบันก็สร้างบ้านขายอยู่ที่ราชบุรีครับ แล้วก็มีสอนอสังหาด้วยครับ
ปัจจุบันนะคะเป็นคนที่ทำโครงการแบ่งแปลง
นะคะ ผู้บริหารบริษัทอสังหาริมทรัพย์แห่งหนึ่งเนาะค่ะ
ชื่อควีนนะคะ ปัจจุบันเป็น flipper ค่ะ
เลยนะคะ ตอนนี้ก็เป็น flipper ค่ะทำ renovate ห้องขาย แล้วก็เป็น property agency
นี่ก็ต้องขอบคุณครูไอแล้วก็ขอบคุณโค้ชนิกมากนะคะ ที่ได้ให้โอกาสมาเรียนในส่วนของตัวนี้เลยคอร์สเลย Your Goals Design Life
ก็ประทับใจมากนะ ผมประทับมากในการวางธีมของปีนี้หนึ่งเลยมันทำให้เรารู้แผน แผนการของเราเองแล้วก็ ทำให้เรามีความสุขกับการทำด้วย ก่อนหน้านี้มันจะเป็นการวางตัวเลขอย่างเดียวเนาะไม่ได้มีเรื่องของการความรู้สึกเข้ามา แต่พอมาคอร์สนี้มันทำให้มีความรู้สึกความเป็นมนุษย์
สิ่งที่ได้เลยก็คือเรารู้ว่าอีกหนึ่งปีข้างหน้าค่ะ เราจะได้อะไร และได้มันจริง ๆ เพราะว่ามีคนในคลาสหรือโค้ชอะค่ะเขาได้มาแล้ว
แนะนำเลยสำหรับคอร์สนี้นอกเหนือจากได้ passion แล้วก็ได้ goal ในการทำงานแล้วนะคะ ก็จะได้เรียนรู้ในส่วนของตัวเรื่องทำ cash flow แต่สิ่งที่สำคัญเลยนะ energy ในห้องนี้เนี่ยถือว่าดีมาก
มากขึ้นทำให้มีความอยากทำอะ ภาพของการวาง cash flow ซ้อมตายอันนี้โคตรดี
ที่สำคัญคือกลัวมาตลอด เรากลัวว่าเราจะเห็นตัวเลขจริงๆแล้วเราจะรับมันไม่ได้อะไรเงี้ย เออ แต่พอแบบมาเรียนมันต้องทำมันเออ จะได้รู้ว่าทางออกมันคืออะไรอะไรเงี้ยค่ะ
จริงๆสุอะไม่เคยทำ cash flow แบบจริงจังแล้วก็ง่ายแบบนี้พอดีประเด็นเพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะ plan ชีวิตได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงกระทั่งวันตายแล้วเราจะไม่ต้องห่วงอะไร
เพราะฉะนั้นสำหรับใครที่มีเป้าหมายแล้วยังรู้สึกว่ามันยังไม่ใช่หรือว่ายังสับสนสำหรับเป้าหมายตัวเองก็แนะนำคอร์สนี้เลยค่ะ
ก็จริงๆคลาสนี้มันดีมากๆ เคยได้ตั้งเป้าหมายหรือตั้งเป้าหมายแล้วมาตอกย้ำเป้าหมายครั้งหนึ่งเพื่อที่จะทำให้รู้ว่าเป้าหมายของเราอ่ะมันจะมีผลลัพธ์จริงๆ
คนมานะครับคอร์สนี้ดีมากนะครับเหมาะมากๆกับคนที่มีเป้าหมายอยู่แล้ว แล้วก็โดยเฉพาะคนที่เป็นผู้นำครอบครัวแบบผมนะโคตรเหมาะจริงๆขอให้ทุกคนมาครับ